เข้าใจประกันภัยรถยนต์ได้ง่ายๆกับ Honda เลาเจริญยโสธรค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ประกันภัยรถยนต์ของศูนย์บริการ Honda เลาเจริญยโสธรค่ะ เคยไหมอยากทำประกันภัยรถยนต์ให้กับรถของตัวเอง แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหน คลิปนี้เราจะมาแนะนำคุณดูจบสามารถตัดสินใจได้เลยค่ะ ประกันภัยรถยนต์มี 2 ประเภท จะมีในส่วนของประกันภัยภาคบังคับ และภาคสมัครใจ ในส่วนของภาคบังคับ ก็คือในส่วนของพรบที่ลูกค้าต้องดำเนินการซื้อก่อนต่อภาษี และ 2 จะเป็นในส่วนของประกันภัยภาคสมัครใจ โดยวันนี้จะมานำเสนอใน 3 ประเภท ก็คือจะเป็นประกันภัยประเภทที่ 1 ประเภทที่2บวก และประเภท3บวกค่ะ โดยเริ่มต้นจากประกันภัยประเภทที่1นะคะ จุดเด่นก็คือความคุ้มครองที่สูงสุดและครอบคลุมที่สุดใน 3 ประเภทที่กล่าวมา โดยรวมทั้งอุบัติเหตุที่แบบมีคู่กรณีและไม่มีคู่กรณีก็สามารถเคลมประกันภัยชั้น1ได้ค่ะ ประกันภัยประเภท2บวก ความคุ้มครองก็จะคล้ายๆในส่วนของประกันภัยชั้น1ความคุ้มครองจะคุ้มครองทั้งรถยนต์และคุ้มครองทั้งบุคคล แต่ความคุ้มครองในตัวรถยนต์จะจำกัดขึ้น ความคุ้มครองรถยนต์จะคุ้มครองกรณีสูญหาย ไฟไหม้ และรถชนรถแบบมีคู่กรณีเท่านั้นค่ะ สุดท้ายเป็นประกันภัยประเภท3บวก ก็จะลดความคุ้มครองจากประเภท2บวก โดยความคุ้มครองก็จะคุ้มครองในส่วนของตัวรถยนต์และบุคคล จะคุ้มครองแค่ในกรณีรถชนรถแบบมีคู่กรณีเท่านั้นค่ะ และนี่คือความแตกต่างของประกันภัยแต่ละประเภททั้ง3ประเภทนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทเบี้ยประกันก็จะแตกต่างกันตามความคุ้มครองของประกันภัยค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจทำประกันภัยรถยนต์ สามารถติดต่อผ่านเราโดยตรงผ่านช่องทางนี้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาและตอบทุกคำถามของคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ